สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox ทุกท่านกันด้วยนะครับในคลิปวิดีโอนี้เรามาอยู่กันในเกม Creature of Sonaria กันอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันนี้ก็เป็นวันแห่งการอัปเดตประจำสัปดาห์ของเกม Creature of Sonaria แล้วนะครับและเช่นเคยนะครับเพื่อนๆในวันนี้เนี่ยนะครับเราจะมารีวิว Creature แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยนะครับเราไม่ได้มารีวิว Creature ตัวใหม่แต่อย่างใดนะครับเพราะว่าในคลิปนี้เนี่ยนะครับเราจะมารีวิว Creature ตัวเก่าที่ทางเกม Creature of Sonaria เนี่ยเขาได้ทำการนำมารีเมคนะครับแล้วก็ redesign ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับทำให้เจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับเปลี่ยนแปลงคอนเซปต์จากเดิมไปอย่างสิ้นเชิง แล้วก็จะเป็น Creature นะครับที่กำลังพูดถึงนะครับแล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยนะครับกำลังให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยนะครับเรามารีวิวเจ้า Creature ตัวนี้กัน แต่ว่าก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็รบกวนเพื่อนๆนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนะครับโอเคแล้วเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรานะครับไปรีวิวเจ้า Creature ตัวเก่านะครับเพื่อนๆแต่ว่าเป็นตัวละครที่ทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาได้นำมารีเมคใหม่กันเลยดีกว่าครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมารีวิว Creature กันเช่นเคยนะครับเพื่อนๆในทุกๆวันเสาร์เนี่ยนะครับจะเป็นวันที่เราเนี่ยนะครับมารีวิว Creature นะครับประจำสัปดาห์อยู่แล้วนะครับแต่ว่าแตกต่างนิดนึงนะครับโดยในคลิปนี้เนี่ยนะครับเราไม่ได้มารีวิว Creature ตัวใหม่แต่อย่างใดซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเรามารีวิวนะครับ Creature ที่เป็นตัวละครที่อยู่ในเกม Creature of Sonaria เนี่ยนะครับมาอย่างเนิ่นนานมากๆแล้ว แต่ว่าเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็น Creature ที่ทางเกม Creature of Sonaria เนี่ยเขาได้ทำการ remake redesign นะครับ reanimation ใหม่ทั้งหมดทำให้เจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับเปลี่ยนแปลงคอนเซปต์เปลี่ยนแปลงรูปร่างนะครับรวมไปถึงสถานะและก็ความสามารถต่างๆของมันเนี่ยนะครับไปอย่างสิ้นเชิง โดยเจ้า Creature ตัวนี้นะครับก็เป็น Creature ยอดนิยมอีกด้วยนะครับเป็น Creature ขวัญใจใครหลายๆคน โดยชื่อของมันนะครับก็คือเจ้า Hellion Warden นั่นเองนะครับ Hellion Warden เนี่ยนะครับเป็น Creature ที่แบบอยู่ในเกมมาอย่างเนิ่นนานมากๆแล้ว ซึ่งเจ้า Hellion Warden เนี่ยผมก็เคยรีวิวมันไปแล้วรอบหนึ่งนะครับเอ่อถ้าจำไม่ผิดเนี่ยนะครับน่าจะประมาณ สอง ปีกว่าแล้วนะครับที่เราได้ทำการรีวิวเจ้า Hellion ไป แต่ในวันนี้เนี่ยนะครับทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาได้ทำการรีเมคแล้วก็ redesign นะครับเจ้า Hellion ใหม่ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตานะครับความสามารถต่างๆของเจ้า Hellion Warden เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าแตกต่างจากเดิมไปอย่างสิ้นเชิง โดยในคลิปนี้เนี่ยนะครับก็เลยได้หยิบเจ้า Hellion Warden เนี่ยนะครับมารีวิวก่อนเจ้า Creature ตัวใหม่ซะเลย เพราะว่าหนึ่งเลยนะครับเจ้า Hellion Warden เนี่ยแน่นอนว่าเป็นตัวละครนะครับที่เป็นที่ชื่นชอบของใครหลาย ๆ คนอยู่แล้วนะครับแล้วก็บวกกับเจ้า Hellion Warden ที่ได้รับการอัปเดตในครั้งนี้เนี่ยนะครับเรียกได้ว่ามีข้อสงสัยนะครับมีการพูดถึงเป็นอย่างมากรวมไปถึงตัวผมเองเนี่ยนะครับก็ยังสงสัยอยู่นะว่าเจ้า Hellion Warden เนี่ยนะครับมันมีรูปร่างหน้าตาที่เปลี่ยนแปลงไปขนาดนี้เนี่ยนะครับมันจะมีความสามารถพิเศษนะครับหรือว่าอะไรที่ทำให้เราเนี่ยนะครับว้าวได้บ้างหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยนะครับเรามารีวิวไปพร้อมกันเลยนะครับซึ่งเจ้า Hellion Warden เนี่ยนะครับตอนนี้ผมก็ได้เตรียมมามาเรียบร้อยแล้วนะครับเราไปดูกันที่วิธีการในการได้รับเจ้า Hellion Warden กันก่อนดีกว่านะครับโดยวิธีการนะครับในการได้รับเจ้า Hellion Warden เนี่ยนะครับเราสามารถรับเจ้า Hellion Warden ได้นะครับจากการใช้แต้ม Time Point นะครับหรือว่ ตั๋วเวลาเนี่ยนะครับในการแลกซื้อเจ้า Hellion ได้เลยเอาวิธีการเข้าไปที่ร้านค้า Time Point เนี่ยเราสามารถกดไปที่ shop ทางด้านล่างนะครับแล้วก็กดที่ Time Point ตรงนี้ได้เลย ก็จะเจอกับเจ้า Hellion Warden เนี่ยนะครับที่จะมีราคาเนี่ยอยู่ที่ หมื่นแปดพัน Time Point นะครับซึ่งสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าไอ้เจ้าตัว Time Point หรือว่าตั๋วเวลานี้เนี่ยนะครับมันสามารถได้รับได้จากอะไรใช่ไหมต้องบอกว่าไอ้ตั๋วเวลานี้เนี่ยนะครับมันจะได้รับนะครับก็ต่อเมื่อเราเนี่ยอยู่ใน Sonaria หรือว่ากำลังเล่นอยู่ในเกมนั่นเอง โดยในทุกๆ หนึ่ง นาทีเนี่ยนะครับเราจะได้รับเจ้าตัวตั๋ว Time Point เนี่ยนะครับจำนวน หนึ่ง ตั๋วนั่นเอง หมายความว่าเจ้า Hellion ที่มีราคาอยู่ที่ หมื่นแปดพัน Time Point เนี่ยนะครับก็หมายความว่าเราเนี่ยต้องเล่นอยู่ในเกมนะครับให้ครบทั้งหมด หมื่นแปดพัน นาทีนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเอา หมื่นแปดพัน นาทีเนี่ยนะครับหารกับ หกสิบ นาทีที่เท่ากับ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยนะครับก็จะเท่ากับว่าเจ้า Hellion เนี่ยนะครับเราจำเป็นที่จะต้องอยู่ในเกมทั้งหมดเนี่ยสามร้อย ชั่วโมงด้วยกันนะครับหรือว่าถ้าจะคิดเป็นวันเนี่ยนะครับเราก็เอา สามร้อยเนี่ยหารด้วยกับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหมอ่านะครับก็จะเท่ากับว่าเราเนี่ยต้องอยู่ในเกมนะครับทั้งหมด สิบสองจุดห้า วันนะครับจึงจะได้รับตั๋ว Time Point อันนี้เนี่ยนะครับทั้งหมด หมื่นแปดพัน ตั๋วแล้วก็สามารถที่จะมาแลกซื้อเจ้า Hellion ได้นั่นเองนะครับแต่ถ้าหากใครนะครับที่ขี้เกียจไปนั่งเล่นนะครับทั้งหมด สามร้อย ชั่วโมงหรือว่า สิบสองจุดห้า วันจนตาเปื่อยเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะไปสั่งซื้อเจ้า Hellion Warden นะครับได้ที่เพจ Pxlz Dragon Shop เองนะครับทางเราเนี่ยมีเจ้า Hellion นะครับพร้อมจำหน่ายอยู่แล้วนะครับแล้วก็ยังมี creature มากกว่า สองร้อย สายพันธุ์นะครับรวมไปถึงเห็ดที่เป็นค่าเงินในเกมแล้วก็โทเค็นต่างๆนะครับที่จะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะเล่นเกม Creature of Sonaria ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นอีกด้วย ดังนั้นนะครับใครที่ขี้เกียจไป on สามร้อย ชั่วโมงเล่น สิบสองจุดห้า วันเนี่ยนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะไปสั่งซื้อเจ้า Hellion ได้จากเพจของเราโดยกดที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากได้ก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้นะครับเพื่อนๆโอเคนะครับเราไปดูกันที่status ของเจ้า Hellion Warden กันบ้างดีกว่านะครับสำหรับเจ้า Hellion Warden เนี่ยนะครับจะมีค่า เอช พี หรือว่าเลือดนะครับอยู่ที่ แปดพันสี่ร้อยห้าสิบ damage ในการโจมตีนะครับอยู่ที่ หกสิบห้า นะครับบางคนอาจจะคิดว่ามันน้อยใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะครับอย่าลืมว่า creature ตระกูล Warden เนี่ยนะครับมันจะมีความสามารถพิเศษนะครับเฉพาะตระกูลของมันที่เรียกว่า Warden Rush อยู่แล้วนะครับจะเป็นความสามารถที่จะทำให้เจ้า Hellion Warden เนี่ยนะครับเพิ่มความรุนแรงในการโจมตีของมันหรือว่า damage เนี่ยนะครับได้อย่างมหาศาลอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยนะครับ damage ตรงนี้เนี่ยนะครับมันเป็น damage เพียงแค่หลอกตาเท่านั้นนะเพื่อนๆโอเคนะครับต่อไปนะครับคือค่า stamina อยู่ที่ เจ็ดสิบ นะครับระยะเวลาในการเจริญเติบโตจากร่าง baby สู่ร่าง elder นะครับอยู่ที่ หนึ่ง ชั่วโมงกับอีก สิบ นาที หรือว่า เจ็ดสิบ นาทีนั่นเองนะครับน้ำหนักตัวเนี่ยอยู่ที่ เก้าพันหกร้อย ปอนด์ speed ในการเดินนะครับอยู่ที่ สามสิบสาม ในการวิ่งเนี่ยนะครับอยู่ที่ ห้าสิบ นะครับส่วนประวัติความเป็นมาเนี่ยนะครับจะบอกว่า Hellion Warden เนี่ยเป็น creature หรือว่าสิ่งมีชีวิตที่มีนิสัยที่ซับซ้อนนะครับและเข้าใจยาก พวกมันเนี่ยนะครับมักแสดงท่าทีที่เจ้าเล่ห์ออกมานะครับแล้วก็ ซ่อนตัวอยู่ในความมืดเพื่อสร้างความหวาดกลัวนะครับจากดวงตาให้กับสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในบริเวณนั้นๆนั่นเองนะครับโดยในสมัยโบราณเนี่ยนะครับก่อนที่เจ้า Hellion Warden จะได้รับการตั้งชื่อว่า Hellion Warden เนี่ยพวกมันเนี่ยนะครับเคยได้รับการขนานนามหรือว่าเป็นที่รู้จักนะครับในชื่อนุกเซมาก่อนโดยพวกมันเนี่ยนะครับจะรับเครื่องสังเวยนะครับแล้วก็เครื่องบูชาต่างๆจาก creature ในโซนาเรียนะครับเพื่อแลกกับการคุ้มครองชีวิตของพวกมันนั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นประวัติความเป็นมาหรือว่าที่มาของเจ้า Hellion Warden นะครับที่ทางเกมเนี่ยเขาได้เขียนเอาไว้นั่นเองโอเคนะครับเราไปดูกันที่ความแตกต่างระหว่างเพศผู้และเพศเมียกันบ้างดีกว่าโดยเจ้า Hellion Warden นะครับในโมเดลใหม่นี้เนี่ยนะครับจะมีความแตกต่างระหว่างเพศผู้และเพศเมียอย่างชัดเจนเลยโดยเพศเมียเนี่ยนะครับจะมีนาฬิกานะครับอันใหญ่เบ้อเร่อเลยนะอยู่ตรงกลางหลังแบบนี้นะครับค่อนข้างที่จะอลังการมากๆซึ่งเพศผู้เนี่ยนะครับจะไม่มีนาฬิกาเหมือนกับเพศเมียดังนั้นเนี่ยนะครับใครชอบความอลังการเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะไปเล่นเพศเมียได้เลยนะจะมีนาฬิกาอยู่ตรงด้านหลังนะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์นะครับที่แสดงว่าพวกมันเนี่ยนะครับเป็นผู้พิทักษ์แห่งกาลเวลานั่นเองนะครับอ่านะครับแต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนนะว่าไม่ว่าจะเป็นเพศผู้หรือเพศเมียจะมีนาฬิกาหรือไม่มีนาฬิกาเนี่ยนะครับความสามารถของพวกมันรวมไปถึงค่าสถานะต่างๆเนี่ยนะครับมันจะเหมือนกันทั้งหมดเลยจะแตกต่างกันเพียงแค่เพศเมียเนี่ยนะครับจะสามารถสร้างรังเพื่อวางไข่เพื่อให้กำเนิดลูกน้อยได้แต่ว่าเพศผู้เนี่ยนะครับจะสามารถที่จะสร้างรังนะครับเพื่อกักเก็บชิ้นเนื้อหรือว่าอาหารเอาไว้ในรังได้เพียงเท่านั้นนะครับจะไม่มีความแตกต่างทางด้านค่าสถานะนะครับหรือว่า ability ต่างๆแต่อย่างใดนะครับโอเคเดี๋ยวเรานะครับนำเจ้า Hellion Warden นะครับหรือว่าผู้พิทักษ์แห่งกาลเวลาเนี่ยนะครับเข้าไปในเกมกันเลยดีกว่านะว่า gameplay ต่างๆของเจ้า Hellion นะครับรวมไปถึงความสามารถหรือว่า ability ต่างๆของเจ้า Hellion Warden เนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากแค่ไหนนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมนะครับและตอนนี้เราก็อยู่ในเกมกับเจ้า Hellion Warden นะครับในร่างวัยเด็กเรียบร้อยแล้วสำหรับ Hellion ในร่างวัยเด็กเนี่ยเออผมจำไม่ได้นะว่าโมเดลเดิมของมันเนี่ยนะครับเป็นแบบนี้หรือเปล่าแต่จำได้ลางๆแหละนะครับว่าเออในร่างวัยเด็กของเจ้า Hellion ในโมเดลใหม่เนี่ยนะครับมันค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกับโมเดลเดิมมากๆนะครับจะแตกต่างกันเพียงแค่แบบสีตรงบริเวณหน้าผากนะครับแล้วก็ตรงด้านหลังเนี่ยเหมือนว่าจะมีเป็นขนหรือว่าหนามนะครับงอกออกมาแล้วก็จะมีสีทองนะครับซึ่งแสดงถึงโมเดลใหม่เลยแต่ว่าลักษณะอื่นๆเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าเหมือนกับโมเดลใหม่เกือบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะสำหรับในร่างวัยเด็กเนี่ยนะครับทางผู้พัฒนาเขาก็แทบจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยเออสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะ Hellion Warden เนี่ยมันเป็น creature ที่อยู่ใน tier ห้าหรือว่าระดับ Enormous เลยนะครับดังนั้นก็ต้องพูดว่าความเร็วในการเคลื่อนที่ของเจ้า Hellion Warden เนี่ยอาจจะดูไม่ได้เร็วมากแต่ว่าถ้าเทียบกับ creature ตัวอื่นเนี่ยนะครับสำหรับในร่างวัยเด็กของเจ้า Hellion Warden เนี่ยถือว่าสามารถเคลื่อนที่ได้ค่อนข้างที่จะคล่องแคล่วและก็รวดเร็วมากๆเลยนะครับถึงแม้ว่าจะมีขนาดตัวที่ค่อนข้างใหญ่โตแต่ว่าน้ำหนักตัวของเจ้า Hellion Warden เนี่ยก็ไม่ได้เยอะมากดังนั้นก็เลยทำให้เจ้า Hellion Warden ในร่างวัยเด็กเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะมีความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยนะครับที่เห เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะคล่องแคล่วแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยนะครับและในร่างวัยเด็กของเจ้า Hellion Warden ในโมเดลใหม่นี้เนี่ยนะครับทางผู้พัฒนาเขาก็ได้ใส่นะครับความสามารถประเภท Active Ability นะครับของเจ้า Hellion Warden เนี่ยในร่างวัยเด็กที่สามารถใช้ได้ถึง สอง ความสามารถเลย ซึ่งความสามารถแรกนะครับเป็นความสามารถใหม่ในโมเดลใหม่นี้นะครับเป็นความสามารถที่มีชื่อว่า Rewind นะครับหรือว่าความสามารถในการย้อนเวลา ส่วนในความสามารถหนึ่งนะครับก็เป็นความสามารถ Area Shock นะครับหรือว่าความสามารถในการปล่อยกระแสไฟฟ้าออกไปบริเวณรอบๆตัวนั่นเองก็จะทำให้ creature บริเวณรอบๆตัวของเจ้า Hellion Warden เนี่ยนะครับติดสถานะถูกช็อตติดสถานะชากันไปนั่นเอง ซึ่งในร่างวัยเด็กนี้เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเจ้า Hellion Warden ก็อาจจะใช้ชีวิตเนี่ยนะครับที่ค่อนข้างลำบากสักนิดหนึ่งเพราะว่าด้วยความที่มันเนี่ยนะครับมีขนาดตัวที่ค่อนข้างใหญ่โตนะครับดังนั้นก็เลยทำให้เจ้า Hellion Warden ในร่างวัยเด็กนี้เนี่ยอาจจะหาที่หลบซ่อนนะครับได้ค่อนข้างยากสักนิดหนึ่งดังนั้นเพื่อนๆที่เป็น solo player หรือว่าผู้เล่นที่แบบเล่นคนเดียวตัวเดียวเนี่ยนะครับก็อาจจะเอาชีวิตรอดได้ยากลำบากสักนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าก็จะถูกทดแทนมาด้วยความสามารถ rewind หรือว่าความสามารถในการย้อนเวลานะครับที่จะทำให้เจ้า Hellion Warden เนี่ยสามารถที่จะย้อนเวลานะครับในการหลบหนี หรือว่านะครับย้อนเวลาเพื่อเป็นการฟื้นฟูค่า เอช พี ของตัวเองได้เรียกได้ว่าความสามารถนี้เนี่ยจะทำให้เจ้า Hellion Warden เนี่ยครับสามารถโกงความตายได้ หนึ่ง ครั้งเลยนะครับซึ่งเออเดี๋ยวเราจะไปพูดกันที่ท้ายคลิปละกันสำหรับความสามารถ rewind หรือว่าความสามารถในการย้อนเวลาของเจ้า Hellion Warden อันนี้นะครับเดี๋ยวเรานะครับไปดูโมเดลของเจ้า Hellion Warden ในร่างตัวเต็มวัยกันก่อนดีกว่านะว่าในร่างตัวเต็มวัยของเจ้า Hellion Warden เนี่ยนะครับมันจะอลังการนะครับจะแตกต่างจากในร่างวัยเด็กสักแค่ไหนนะครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ และนี่ก็จะเป็นในร่างตัวเต็มวัยของเจ้า Hellion Warden นะครับเพื่อนๆเรียกได้ว่าแตกต่างจากในร่างวัยเด็กเราก็ยังแตกต่างจากในโมเดลเก่าเนี่ยนะครับแบบสิ้นเชิงเลยสำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็นเจ้า Hellion Warden นะครับในโมเดลเก่าเนี่ยนะครับผมจะขึ้นรูปเอาไว้แล้วกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นเจ้า Hellion Warden ในโมเดลเก่าใช่ไหมเออเห็นไหมว่ามันค่อนข้างที่จะแตกต่างนะครับจากในโมเดลใหม่เนี่ยแบบสิ้นเชิงโมเดลใหม่เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าไป ทางแนวจักรกลนะครับไปทางแนวแบบล้ำสมัยมากๆเลยนะซึ่งโมเดลเก่าเนี่ยมันจะดูเหมือนว่าเป็นแบบ creature เป็นสิ่งมีชีวิตทั่วไปมากกว่าในโมเดลใหม่นี้นะครับแต่ว่านะครับมันก็แล้วแต่ความชอบแหละเพราะยังไงแล้วเนี่ยนะครับทางผู้พัฒนาเขาก็แบบได้ตัดสินใจออกไปแล้วนะครับว่าเจ้า Hellion Warden เนี่ยนะครับมันจะต้องไปในทิศทางนี้แล้วก็ได้ทำการอัปเดตไปแล้วดังนั้น เราก็ไม่น่าจะได้มีโอกาสที่จะได้เห็นเจ้า Hellion Warden เนี่ยนะครับในโมเดลเก่าอีกต่อไปแล้วนะครับเพื่อนๆดังนั้นก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของ dev ด้วยแต่ว่าจากที่อ่าน feedback หรือว่าคอมเมนต์จากในคลิปก่อนหน้าที่ผมได้ทำการ spoil อัปเดตไปเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะมีเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับที่ค่อนข้างที่จะชื่นชอบเจ้า Hellion Warden ในโมเดลใหม่หลายคนเลยนะครับมากกว่าคนที่ชื่นชอบในโมเดลเก่าอีกนะเพราะว่าหลายๆคนก็มองว่าแบบมันดูล้ำยุคล้ำสมัยดูแบบเท่ดูอลังการอะไรมากยิ่งขึ้นใช่ไหมและยังไม่พอนะครับทางด้านความสามารถหรือว่า ability ของเจ้า Hellion Warden เนี่ยนะครับเขาก็ได้จัดทำขึ้นมานะครับเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะอลังการมากๆเลย ซึ่งคำว่า Warden เนี่ยนะครับมันแปลว่าผู้พิทักษ์ใช่ไหมซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็จะมีแบบ Boreal Warden นะครับที่เป็นแบบผู้พิทักษ์แห่งน้ำแข็งหรือว่าโซน glacier อะไรพวกนี้ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือแบบ Aegean Warden นะครับที่จะเป็นผู้พิทักษ์แห่งโลกใต้น้ำนะครับหรือว่าใต้ท้องทะเลอะไรทำนองนี้แล้วแล้วก็จะมีแบบ Warden อีกหลาย ๆ ตัวนะครับที่เป็นผู้พิทักษ์แห่งป่าเขาอะไรทำนองนี้นะครับซึ่ง Hellion Warden เนี่ยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นผู้พิทักษ์แห่งอะไร เพราะว่าดูจากประวัติความเป็นมาของมันแล้วเนี่ยนะครับดูเหมือนว่ามันจะไม่ค่อยที่จะเป็นผู้พิทักษ์สักเท่าไหร่ เพราะว่าเหมือนว่าประวัติความเป็นมาของเจ้า Hellion Warden เนี่ยเขาก็จะบอกว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตที่เจ้าเล่ห์ใช่ไหมมันจะแตกต่างจาก Warden ตัวอื่นนะครับที่เขาบอกเป็นผู้พิทักษ์ที่เป็นผู้ช่วยเหลืออะไรทำนองนี้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับทางเกม Creature of Sonaria เขาก็ได้ทำการอัปเดตคอนเซปต์ใหม่ของเจ้า Hellion Warden ใช่ไหมครับเราก็จะเห็นได้ชัดเลย โดยที่ผมอาจจะไม่ต้องพูดด้วยซ้ำว่าในโมเดลใหม่ของเจ้า Hellion Warden นี้เนี่ยนะครับทางผู้พัฒนาเขาได้พยายามนะครับที่จะทำให้เจ้า Hellion Warden เนี่ยมันเป็นผู้พิทักษ์แห่งอะไร ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าเราเห็นกลไกแล้วก็เห็นนาฬิกากลางหลังของเจ้า Hellion Warden มาสักขนาดนี้เนี่ยแน่นอนว่ามันก็จะต้องเป็นผู้พิทักษ์แห่งกาลเวลานั่นเองนะครับดังนั้นทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาก็ได้สร้าง ability หรือว่าความสามารถใหม่ๆนะครับขึ้นมาเพื่อเจ้า Hellion Warden ตัวเดียวเลยนะครับโดยความสามารถนะครับที่จะชูโรงนะครับเรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นของเจ้า Hellion Warden เลยก็คงเป็นความสามารถที่มีชื่อว่า Rewind หรือว่าที่เราพูดกันไปตอนต้นคลิปนะครับความสามารถ Rewind เนี่ยนะครับเป็นความสามารถที่จะทำให้เจ้า Hellion Warden เนี่ยสามารถที่จะย้อนเวลาให้กับตัวเองได้ ซึ่งความสามารถนี้เนี่ยนะครับเป็นความสามารถที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับแบบว่ารวดเร็วมากๆ จากในคลิปก่อนเนี่ยนะครับที่ผมได้ spoil ทำการอัปเดตไปนะผมบอกว่ามีความสามารถใหม่เข้ามา สอง ความสามารถก็คือความสามารถ Blood Breaker แล้วก็ความสามารถ Sonic Wing ใช่ไหมซึ่งทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาก็ได้แบบรีบเร่งนะครับสร้างความสามารถ Rewind นี้เนี่ยนะครับเพิ่มเติมเข้ามาในเวลา สอง วันอีกด้วยนะครับแล้วก็ทำเซอร์ไพรส์นะครับให้กับผู้เล่นทุกคนในเกม Creature of Sonaria เพราะว่าความสามารถนี้เนี่ยนะครับมันถูกใส่เข้ามาให้กับเจ้า Hellion Warden แล้วก็ยังเป็นความสามารถที่โกง มากๆนะครับเป็นความสามารถที่แบบอลังการมากๆเลยนะครับก่อนหน้านี้เราก็แบบไม่เคยพบไม่เคยเห็นนะครับ Creature ที่แบบมันควบคุมกาลเวลาได้นะเออเรียกได้ว่าเจ้า Hellion Warden เนี่ยมันเปิดตัวมาอย่างอลังการมากๆเลยโอเคพูดกันมาขนาดนี้แล้วเนี่ยนะครับเราไปดูกันที่ความสามารถของเจ้า Hellion กันบ้างดีกว่านะว่า Hellion Warden เนี่ยนะครับมันมีความสามารถอะไรกันบ้างนะครับเรามาเริ่มกันที่ความสามารถประเภท Passive Effect หรือว่าความสามารถติดตัวของเจ้า Hellion Warden ก่อนละกันนะครับ โดยความสามารถแรกเลยคือความสามารถ Defensive Injury นะครับ ความสามารถนี้เนี่ยหากมี Creature ตัวอื่นนะครับมาทำการโจมตีใส่เจ้า Hellion Warden เนี่ย Creature ตัวนั้นนะครับก็จะมีโอกาสที่จะติดสถานะ Injury หรือว่าสถานะ Slow ไปนั่นเองนะครับ ความสามารถที่ สอง คือความสามารถ Charge Lunge นั่นเองนะครับ ความสามารถนี้เนี่ยนะครับในขณะที่เจ้า Hellion Warden เนี่ยกำลังวิ่งอยู่นะครับมันก็จะมีหลอดชาร์จขึ้นมาตรงนี้ โดยหากว่าหลอดชาร์จอันนี้เต็มเนี่ยผมจำไม่ได้ว่ามันจะทำให้เจ้า Hellion Warden นะครับมีความเร็วในการเคลื่อนที่ที่เพิ่มขึ้นนิดหน่อยหรือเปล่านะครับอ่ะข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับความสามารถที่ สาม คือความสามารถ Block Necro Poison หรือความสามารถในการต้านทานสถานะ Necro Poison นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ดังนั้นทำให้เจ้า Hellion Warden เนี่ยไม่มีโอกาสที่จะติดสถานะ Necro Poison เลยแม้แต่แต้มเดียวนะครับความสามารถที่สี่นะครับเป็นความสามารถประจำตระกูล Warden นะครับแล้วก็เป็นความสามารถเฉพาะตัวของเจ้า Hellion Warden ด้วยนะครับก็คือความสามารถ Warden Rush นะครับความสามารถนี้เนี่ยนะครับอธิบายได้ง่ายๆ ก็คือยิ่งเจ้า Hellion เนี่ยนะครับได้รับบาดเจ็บมีค่า เอช พี ที่ต่ำเท่าไหร่นะครับจะทำให้เจ้า Hellion Warden เนี่ยสามารถที่จะสร้างความเสียหายนะครับได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นตามจำนวนค่า เอช พี ของมันที่ลดลงไปนะครับแล้วก็ความสามารถที่ ห้า คือความสามารถ Block Injury นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็หมายความว่าเจ้า Hellion Warden เนี่ยไม่มีโอกาสที่จะติดสถานะ Injury แม้แต่แต้มเดียวเลยนะครับต่อมาคือความสามารถ Block Poison หรือว่าความสามารถในการต้านทานสถานะติดพิษอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับต่อมาคือความสามารถ Breath Resistance หรือว่าความสามารถในการต้านทานนะครับลมหายใจต่างๆ หรือว่าพูดง่ายๆคือความสามารถในการต้านทาน หากว่าเจ้า Hellion Warden เนี่ยนะครับโดนการพ่นไฟเข้ามาเนี่ยมันก็จะสามารถต้านทาน damage แล้วก็ต้านทานสถานะต่างๆ ได้อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับถัดมานะครับคือความสามารถ Defensive Corrosion นะครับโดย Creature ที่มาทำการโจมตีใส่เจ้า Hellion Warden เนี่ยมีโอกาสที่จะติดสถานะ Corrosion นะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า แต้มแล้วก็ต่อมาคือความสามารถ Block Bleed หรือว่าความสามารถในการต้านทานสถานะเลือดไหลหรือว่าเกิดบาดแผลเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็สุดท้ายเลยคือความสามารถ Block Burn หรือว่าความสามารถในการต้านทานสถานะเผาไหม้นะครับอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับส่วนความสามารถประเภท Active Ability หรือว่าความสามารถที่ต้องกดใช้ของเจ้า Hellion Warden นะครับความสามารถแรกเลยนะครับเป็นความสามารถชูโรง เป็นความสามารถนะครับที่มีแค่เจ้า Hellion Warden นะครับในขณะนี้เลยคือความสามารถ Rewind นะครับหรือว่าความสามารถในการย้อนเวลา ความสามารถนี้เนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นความสามารถที่โกงแล้วก็เก่งมากๆเลยนะครับโดยความสามารถนี้เนี่ยนะครับหลังจากที่เรากดใช้แล้วเนี่ยนะครับเราเนี่ยจะทำการย้อนเวลานะครับไปเมื่อ สิบ วินาทีก่อนนะครับจะทำให้เจ้า Hellion Warden เนี่ยย้อนกลับไปยืนนะครับตรงที่จุดที่ตัวเองยืนนะครับเมื่อ สิบ วินาทีก่อน แล้วก็ยังไม่พอนะครับจะทำให้เจ้า Hellion Warden เนี่ยทำการย้อนค่า เอช พี ของตัวเอง หรือว่าสภาพร่างกายของตัวเองเนี่ยนะครับกลับไปเมื่อ สิบ วินาทีก่อนด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่า สิบ วินาทีก่อนเนี่ยนะครับเราค่า เอช พี เต็มใช่ไหมแต่ว่า ปัจจุบันเนี่ยเราได้รับบาดเจ็บมีค่า เอช พี ที่แบบ low มากๆหากว่าเรากดใช้ความสามารถ revive เนี่ยเจ้า Hellion Warden นะครับมันจะทำการย้อนเวลากลับมายืนจุดที่มันยืนนะครับเมื่อ สิบ วินาทีก่อน แล้วก็ยังฟื้นฟูค่า เอช พี ของตัวเองเนี่ยนะครับกลับมาในจุด สิบ วินาทีก่อนอีกด้วยอ่ะนะครับการเพื่อนๆบางคนงงแล้วกันเดี๋ยวผมจะลองวิ่งไปข้างหน้านะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวเราจะลองกดใช้ความสามารถ revive กันดูนะว่ามันจะทำให้เจ้า Hellion Warden เนี่ยนะครับย้อนกลับไป สิบ วินาทีก่อนหรือเปล่าโอเคนะครับย้อนเวลาปุ๊บอ่าเห็นไหม แบบ warp กลับมานิดนึงเออแต่ว่าค่า เอช พี ของเจ้า Hellion Warden เนี่ยนะครับอาจจะแสดงตัวอย่างให้เพื่อนๆดูไม่ได้นะเพราะว่าเออผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำให้ค่า เอช พี มันลดยังไงกระโดดลงน้ำไหมโอ้แต่ว่าแบบอ่าไอ้ค่า cooldown นะครับอยู่ที่ เก้าสิบวินาทีเลยก็ถือว่าค่อนข้างนาน แต่ว่ายังไงแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นความสามารถที่แบบมัน โอ พี แล้วก็โกงมากๆนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมยังไม่แน่ใจว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาจะมีการใส่ให้กับ creature ตัวอื่นๆหรือเปล่านะครับแต่ว่าต้องบอกได้เลยว่าความสามารถนี้เนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเจ้า Hellion Warden โดยเฉพาะเลยนะครับเพื่อแสดงถึงความที่มันเนี่ยนะครับเป็นผู้คุ้มกันนะครับเป็นผู้พิทักษ์แห่งกาลเวลานั่นเองก็เลยทำแบบเออสร้างขึ้นมาแบบอลังการเลยทีเดียวนะครับไม่แบบไม่เห็นหัว creature ตัวอื่นเลยมันเป็นความสามารถที่โกงเกินไปนะสำหรับผมเนี่ยนะครับต่อมาคือความสามารถ Warden Rush นะเอออันนี้ผมก็ค่อนข้างงงเหมือนกันเพราะว่า Warden Rush เนี่ยปกติแล้วมันเป็นความสามารถประเภท Passive Ability แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นความสามารถแบบ Active Ability หรือว่าความสามารถที่เราสามารถกดใช้ได้ด้วย และจากที่ผมลองมาเนี่ยนะครับมันไปทับซ้อนกับไอตัว Passive ด้วยนะเพราะว่า Warden Rush เนี่ยมันก็มี Passive อยู่ในตัวของเจ้า Hellion Warden อยู่แล้ว และหากว่าเรากดใช้เนี่ยนะครับมันก็จะมีโล่ Warden Rush ขึ้นมา แล้วก็จะทำให้เจ้า Hellion Warden เนี่ยสามารถที่จะสร้างความเสียหายนะครับเพิ่มเติมขึ้นไปได้อีกนะผมก็ไม่รู้ว่ามัน bug หรือว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้ ซึ่งหากว่าปล่อยให้เป็นแบบนี้เนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะโกงแล้วก็ damage ของเจ้า Hellion Warden เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะเกินไปแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับนะครับอันนี้ก็เป็นความสามารถ Warden Rush ประเภทกดใช้ละกัน ต่อมานะครับคือความสามารถ Shock Area หรือว่าความสามารถในการปล่อยกระแสไฟฟ้าออกไปบริเวณรอบๆตัวนั่นเองนะครับซึ่งหากว่าเรากดใช้เนี่ยเจ้า Hellion Warden มันก็จะทำการปล่อยคลื่นไฟฟ้าไปรอบๆตัวนะครับแล้วก็จะทำให้ creature บริเวณรอบๆตัวของเจ้า Hellion Warden เนี่ยติดสถานะชา paralyze นะครับแล้วก็ติดแบบสถานะมึนงงอะไรพวกนี้ไปนะครับแล้วก็สุดท้ายเลยคือความสามารถ Sand Breath หรือว่าความสามารถในการปล่อยลมหายใจแห่งทะเลทรายออกไปนะครับแบบนี้ก็จะทำให้ creature ที่โดน Sand Breath ตัวนี้เข้าไปเนี่ยนะครับโดน damage นะครับแล้วก็ยังติดสถานะเกี่ยวกับ vision ต่างๆ ไปอีกด้วยนั่นเองนะครับและนี่ก็จะเป็นความสามารถทั้งหมดของเจ้า Hellion Warden นะครับเรียกได้ว่าเป็น creature ที่แบบครบเครื่องครบรสมากๆ เป็นทั้ง creature นะครับที่มีความสามารถในการป้องกันตัวเองที่ยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็ในทางด้านการโจมตีเจ้า Hellion Warden เนี่ยก็สามารถที่จะสร้างความเสียหายได้อย่างมหาศาลมากๆเรียกได้ว่าเป็น creature ที่ทางผู้พัฒนาเนี่ยทำการรีเมคแล้วก็เป็นตัวอวยของทางผู้พัฒนาเลยทีเดียวนะครับเป็นความสามารถที่แบบโกงมากๆและทั้งความสามารถ Warden Rush เนี่ยนะครับผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามัน bug หรือว่าอะไรนะครับเพราะว่าในขณะที่เราทำการโจมตีใส่ creature เข้าไปเนี่ย damage มันขึ้นมาแบบน้อยมากๆนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าเราโดนโจมตีกลับเข้ามาเนี่ยไอ้ damage ของเจ้า Hellion Warden เนี่ยมันกลับพุ่งสูงขึ้นแบบปรี๊ดเลยนะครับแล้วก็ไอความสามารถ Warden Rush อันนี้เนี่ยเรายังกดใช้ซ้ำเข้าไปได้อีกด้วยนะครับทำให้ไอ damage จากความสามารถ Warden Rush อันนี้เนี่ยนะครับมันคูณ สอง เข้าไปเลย อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันเอ่อทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาตั้งใจหรือว่าเกิดความผิดพลาดแต่อย่างใดนะครับเพื่อนๆแต่ว่าก็ถือว่าเป็นผลดีแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเจ้า Hellion Warden เนี่ยนะครับในตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่า Hellion Warden เนี่ยมันเป็น creature ที่แบบเก่งมากๆดังนั้นใครที่นะครับอยากเล่น creature แบบ โอ พี นะครับหรือว่าเก่งแบบเกินเบอร์มากๆเนี่ยสามารถหยิบเจ้า Hellion Warden เนี่ยนะครับมาเล่นได้เลยนะเพราะจากที่ผมเนี่ยนะครับได้ลองหยิบมาเล่นแล้วเนี่ยต้องบอกได้เลยว่ามันโคตรเก่งและก็โคตรโกงเลยทีเดียวนะครับแค่แบบความสามารถ Passive Effect เนี่ยก็ถือว่าเก่งเกินเบอร์มากๆเลยนะครับยังไม่พอยังมีความสามารถ rewind หรือว่าความสามารถในการย้อนเวลานะครับที่จะทำให้มันเนี่ยสามารถย้อนกลับไปจุดนะครับที่มันเคยอยู่ก่อนหน้านี้ได้ แล้วก็ยังฟื้นฟูค่า เอช พี ของตัวเองได้ทำให้มันเนี่ยนะครับเรียกได้ว่ามีค่า เอช พี หรือว่าเลือดเนี่ยนะครับถึง สอง หลอดเลยทีเดียวเหมือนกับบอสอะไรทำนองนี้เลยนะเออค่อนข้างเก่งมากๆเลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าในอนาคตเนี่ยผมว่ามันต้องโดน nerf อย่างแน่นอนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันเหมือนแบบทางผู้พัฒนาเขาแบบกำลังอวยมันเกินไปนะเพื่อนๆดังนั้นใครที่อยากเล่น creature เก่งๆหรือว่าเป็นแฟนของ Hellion Warden ในช่วงนี้ก็แนะนำให้หยิบมาเล่นเลยละกันนะครับเป็นตัวที่เหมาะกับการ พี วี พี มากๆเลยนะครับเราพูดข้อดีของเจ้า Hellion Warden ไปแบบเยอะมากๆแล้วนะครับก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีข้อเสียนะครับถึงแม้ว่าเจ้า Hellion Warden นะครับถ้าเทียบกับ Creature Tier ห้าหรือว่าระดับ Enormous ตัวอื่นเนี่ยนะครับถึงแม้ว่ามันจะมีขนาดตัวที่เล็กกว่าก็จริงนะครับแต่ว่าความเร็วในการเคลื่อนที่ของเจ้า Hellion Warden นะครับในร่างตัวเต็มวัยนี้เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีขนาดตัวที่เล็ก แต่ว่าการเคลื่อนที่หรือว่าการเคลื่อนไหวของเจ้า Hellion Warden ในร่างตัวเต็มวัยนี้เนี่ยนะครับจัดได้ว่าค่อนข้างที่จะช้าเลยทีเดียว ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันช้าจากอะไร เพราะว่าขนาดตัวเนี่ยมันก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรนะครับแล้วก็น้ำหนักตัวมันก็ไม่ได้เยอะนะครับถ้าเทียบกับ Creature Tier ห้าตัวอื่นที่แบบเดิน slow จริงๆเลยเนี่ยนะครับมันก็ถือว่าน้ำหนักตัวของเจ้า Hellion Warden เนี่ยนะครับน้อยพอสมควรแต่ว่ากลับมีความเร็วในการเคลื่อนที่ที่แบบค่อนข้างเชื่องช้าเลยทีเดียวนะครับแถมมันยังมีอีก หก ขาด้วยนะเพื่อนๆเออก็ไม่แน่ใจว่ามันช้าจากอะไรนะครับดังนั้นอันนี้ก็น่าจะเป็นข้อเสียหลักๆ ที่ผมมองว่าเจ้า Hellion Warden เนี่ยนะครับมันไม่ควรที่จะมีข้อเสียตรงนี้เลยนะเพราะว่าขนาดตัวก็ไม่ได้ใหญ่นะครับน้ำหนักตัวก็ไม่ได้เยอะแถมยังมีถึง หก ขานะครับดังนั้นแบบเออมันก็ไม่ค่อย make sense เท่าไหร่นะถึงแม้ว่าไอ้สองขาหน้าเนี่ยนะครับมันจะไม่ได้ใช้ในการวิ่งก็จริงแหละนะครับแต่ว่ามันก็เป็นแบบ creature ที่มีน้ำหนักตัวน้อยอ่ะมันก็ไม่ควรที่จะแบบเคลื่อนที่ช้าอะไรขนาดนี้นะครับดังนั้นอันนี้ผมเลยมองว่ามันเป็นข้อเสียหลักๆของเจ้า Hellion Warden นะครับที่กำลังประสบปัญหาขณะนี้ แต่ว่านะครับถ้าแบบเทียบข้อดีแล้วก็ข้อเสียจริงๆเนี่ยผมมองว่ายังไงเจ้า Hellion Warden เนี่ยมันก็ยังเก่งเกินไปอยู่ดีนะครับและแน่นอนว่าด้วยความเก่งกาจของมันขนาดนี้เนี่ยนะครับทำให้ใน Sonaria ในขณะนี้เนี่ยมีเจ้า Hellion Warden เนี่ยเดินเพี้ยนพ่านไปหมดเลยนะครับดังนั้นใครที่แบบเล่น creature ตัวอื่นหรือว่าแบบ creature สาย chill creature สายสะสมตัวเล็กๆเนี่ยนะครับช่วงนี้อาจจะต้องระวังตัวเป็นพิเศษสักนิดหนึ่งละกันนะครับเพื่อนๆอ่ะในคลิปวิดีโอนี้ก็จะมีประมาณนี้ละกันนะครับใครที่ชื่นชอบ creature สาย พี วี พี นะครับสายต่อสู้เนี่ยก็ลองไปหยิบมาเล่นกันดูนะส่วนใครที่อยากได้เจ้า Hellion Warden ก็สามารถนะครับไปทำภารกิจไม่สิไปเก็บแต้มเวลานะครับหรือว่าใครขี้เกียจเก็บแต้มเวลาก็สามารถไปสั่งซื้อเจ้า Hellion Warden ได้จากลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ และเพื่อนๆมีข้อคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเจ้า Hellion Warden ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็จะมีประมาณนี้แล้วกัน หากชื่นชอบก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ